สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับรถไถซิ่งครับ by super tum channel นะครับวันนี้มาอยู่กับ MU MM 9540เนาะเดี๋ยวถ้าใส่ปุ๋ยนะครับพี่น้องเบิ่งการใส่ปุ๋ยของเรานะครับ ของใหญ่ครับวันนี้ของใหญ่ นี่ ใส่ปุ๋ยวิธีใส่ปุ๋ยเรา ปลูกอ้อยด้วยเนาะฝา ใส่ปุ๋ยอ้อยครับ ทีมงานครับของใหญ่ครับวันนี้ นี่ โอ้ อัตโนมัติเลยตัวนั้น โอ้ของใหญ่ครับร่องมันอีพอดีนะครับใส่ไปก็ร่องเป็นพอดีเลย ตาอ้อยครับ นี่ใส่ไปก็จะเป็นจังซี่นะครับพี่น้อง นี่ คันนี้ยังไหน70ป่ะฮะ M70 พูดเรา
นี่ ครับ
สองคันครับมีสองคันดูนี่70เปิดแล้วไว้ไกล
นั่นปลูกหญ้าครับ
อันนั้นยังนะ ปลูกงาป่ะ
ขูดครับนี่หญ้านี่มันจะไม่ได้เสียนั่น
ขุด โอ้แนวขุดงา
ครับฟังคุย
โอ้คือมาตรฐานเหรอ
หญ้าไม่ได้มันจะไม่ได้เสียหญ้าไม่ได้ฉีดยา
โอ้ เฮ็ดดีคันนั้นขูดงา คันนี้ใส่ปุ๋ยเลยมาครับ ใส่สองฝั่งด้วยเนาะ นี่ ใส่มันก็จะเป็นร่องสิครับ ปืดปืด อ้อยครับคุณหนุดเรา มาแล้วครับ M9540 คุณใส่ปุ๋ยครับมื้อนี้ ทำงานไถขี้คักเนาะ คันยังไงมันสบายดีเนาะไถตัวจัดเลย
ยันขอบครับ
แล้วใส่เกียร์อย่างไร เกียร์หนึ่งวะ
เดี๋ยวที่ว่าเกียร1เกียร2หรือว่าครับเกียร
เกียร์หนึ่งเกียร์สองเนาะ ครับ มีสองคันครับ70นะขูดเนี่ย ขูดออกเลยเนาะ
พูดยาน้อยไง
ขูดหญ้าหน่อยครับ
มันสิบ่ได้ค่อยยาคือเก่านะ
หนู
แต่กี้เขามีแล้วขวดไม่ได้ฉีดยาของใหม่ก็หรอก
อันนี้ใส่ปุ๋ยครับนี่มาเนี่ยคันยังไงนี่ M9540 ครับ ฝุ่นตลบเลยไม่ต้องห่วงความแรงนะครับผม กับทีมงานครับใส่ปุ๋ยอ้อยครับมื่อนี้ครับ แนวผ่านใส่ปุ๋ย โอ้ ของแท้เลยครับไม่ครับรถครับ น่าจะโอเคครับนี่ สุดยอดสุดยอด อ๋อ ไง ไงครับผม <laughs> ใส่ได้สองฟังครับรุ่นนี้ ว้าว มาฐานมาฐาน หัวงานก็เหยียบเป็นธรรมดาครับผมเป็นยังครับผมหัวงาน แนวอ้อยครับเปิด ใส่ปุ๋ยไปได้ครับหนึ่งห่วงครับผม ใส่เกียร์หนึ่งเกียร์สองนะครับผม จะเหลียวบางพร้อมครับปุ๋ยมันลงบ่ จากรอบเบิดเนี่ยปะ
ครับ
ได้เติมปุ๋ยจากรอบ
ทั้งนี้สองทั้งนี้ได้3 ถุงปุ๋ย3 ถุงครับ
เรียนได้จากรอบนี่เบิดป่ะ
ได้ประมาณ8-9 ข้องเลย
โอ้ถังละประมาณ8-9ข้องครับ8-9รอบไปแล้วเรียนไปเรียนมาเนี่ยครับเบิดเลย
8-9 รอบนะ
ครับ
ถือไรละ ถุงกว่า3 ไร่ถือที่ถุงอยู่
3 ไร่ถึง4ถุงนะครับผม
ประมาณ4 ถุง
ครับปลูกอ้อยครับจะปลูกเนี่ยแล้วก็ใส่เครื่องทุนแรงแล้วเนาะ คนก็ไม่ต้องแสครับตัวนี้เอารถแลนเลย
คนบ่ต้องวานในจมูกผู้เรียกก็ต้องใส่ ต่อใจอ้อยเป็นน้ำซ้ำนี่พอดีมันพอมันบ่หัก เป็นน้ำเรามันหักเลยโอเคโอเค
โอ้ถ้าเป็นลำสูงกว่านี้คือใส่ไม่ได้แล้ว
ใส่ไว้รถไงเขาอะไรคือ
รถไงเขาอะไรต้องใส่แรงงาน
ใส่ร
รถน้อย
ถไถไหมไถเดินตาม
รถไถเดินตามอ่ะโอ้
บ้านคนบ้านเราเด้อบัด
ครับ
ให้มันเป็นน้ำเราจะเขาอะไรหัก
มาแล้วครับผมคนกรุบเลย ใส่ตอนนี้พอดีครับถ้าใส่ไงกว่านี้ก็คือว่ามัน ลำมันสิหักครับผม จากเดือนปลาเนี่ย
ปลูกเดือน ตุลาพฤศจิกา จักเดือนประมาณ2-3
ประมาณ3 เดือน4 เดือน3 เดือนเนี่ยแหละครับผม กำลังพอดีใส่รถไงแลนได้ ถ้าสูงกว่านี้ก็ต้องเป็นควายเหล็กบ่
ตรงนี้มันเขาอะไรมันหักลำหักลำอ้อยหัก
โอ้ ลำหักเขาอะไรครับ ประมาณนี้พอดีนะครับผม
แกมันเลิก
โอ้เสียงมันแห้งดีขนาดเลยมั้ย M95 เป็นสิลาดกลัวหมดแล้วรุ่นนี้70ยังมุ่นครับ70อยู่พังไกลๆพุ่น70พุ่นอ่ะ70คูดแง่ครับ95ใส่ปุ๋ยครับผม โอ้เป็นตะมวนนะคนขับกันกินแล้วง่ายแหละ ข้าวเดียวครับ มาแล้วมาแล้ว นี่ ใส่ปุ๋ยครับวันนี้ครับผมใส่ปุ๋ยอ้อยครับพี่น้อง3 เดือน4 เดือนนะใส่ บิ๊กเบิ้มครับ โอ้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับช่องรถไถซิ่ง by super tum channel นะครับผม ไปก่อนเด้อพี่น้องวันนี้